สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .4 นะคะ แล้วก็ Year 4 ทุกๆคนเลย ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายเนาะของการเรียน Online Classroom นะคะ เด็กๆ ใครที่ยังไม่ได้ส่งงานคุณครูน้ำนะคะ ก็ส่งเข้ามานะคะ ภายในสัปดาห์นี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าครูน้ำเนี่ยเก็บคะแนนนะคะ จากการส่งงานของเด็กๆนั่นเองค่ะ จากการส่งงานแล้วก็การเข้าเรียนซูมนะคะ ในทุกๆช่วงบ่ายของแต่ละสัปดาห์นั้นๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวใกล้จะได้เปิดเรียนแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้ เล่นดนตรีไทยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยในสัปดาห์นี้ครูน้ำก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะให้นักเรียนนะคะรำเพลงฟ้อนเงี้ยวเนี่ยให้จบทั้งเพลงไปเลยนะคะ จะได้จบไปเลยนะคะ เปิดเทอมมาจะได้ ไปโฟกัสอยู่กับเครื่องดนตรีไทยกันนะคะ เด็กๆ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปทบทวนนะคะ เนื้อร้องของเพลงฟ้อนเงี้ยวกันอีกสักหนึ่งรอบค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทบทวนท่ารำกันแล้วก็ต่อเพิ่มกันนะคะเด็กๆ
ขอ อวยชัยพุทธิไกรช่วยคำทรงคุณเลิศล้ำไปทุกทั่วตัวตน จงได้รับสัพพมิงมงคล นา ท่านนาขอเทวาช่วยหักษาเธอขออยู่สุขาโดยธรรมานุภาพเจ้าเท พดา ช่วยเฮา เป็นมิ่งมงคล
เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูน้ำก็จะต่อเพิ่มนะคะจากเดิมใช่ไหมที่เรา ต่อไป2บรรทัดใช่ไหมคะบรรทัดแรกแล้วก็บรรทัดที่2วันนี้จะเพิ่มอีก1บรรทัดเป็นบรรทัดที่3นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะปฏิบัติท่ารำกัน มาดูในบรรทัดที่3นะคะจากหนังสือเรียนเหมือนเดิมเลยวิชาดนตรีไทยนะคะนาฏศิลป์อยู่ในหน้า61นะคะบรรทัดที่3ตรงนี้นะคะวรรคแรกแล้วก็วรรคที่2วรรคแรกนะคะขอให้อยู่สุขาโดยธรรมานุภาพเจ้าวรรคต่อไปเทพดาช่วยเราถือเป็นมิ่งมงคล คำว่าเรานะคะเรากับถือนะคะในสำเนียงของภาคเหนือใช่ไหมคะเนื่องจากว่าเพลงนี้ฟ้อนเงี้ยวเนี่ยเป็นการรำของทางภาคเหนือนั่นเองนะคะ ก็คือว่าคำว่าเราเวลาพูดในภาษาเหนือก็คือให้พูดคำว่าเฮา ถือก็คือหืออย่างนี้นะคะ เอาตั้งแต่ ประโยคที่3ข้างหน้าเลยนะคะใส่ทำนองลงไปด้วย ขอให้อยู่สุขา โดยธรรมา นุภาพเจ้าเทพดา ช่วยเฮา เป็นมิ่งมงคล อย่างนี้นะคะอีกหนึ่งรอบขอให้อยู่สุขานะคะ1 2 3ขอให้อยู่สุขา โดยธรรมา นุภาพเจ้าเทพดา ช่วยเฮา เป็นมิ่งมงคล โอเค เดี๋ยวนักเรียน หลายคนนะคะเริ่มจะร้องได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทบทวนตั้งแต่บรรทัดแรก จนถึงบรรทัดที่3นะคะโดยใช้ทำนองลงไปด้วยฝึกร้องกันนะคะไปกันเลยค่ะ
ขอ อวยชัยพุทธิไกรช่วยคำทรงผลเลิศล้ำไปทุกทั่วตัวตน จงได้รับสัพพมิ่งมงคล นาท่านนาขอเทวาช่วยรักษาเธอขออยู่สุขาโดยธรรมา นุภ พระเจ้าเทพดา ช่วยเฮา เป็นมิ่งมงคล
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนท่ากันนะคะ ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ตั้งแต่ขออวยชัยใน สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ ที่เราได้เรียนซูมกันใช่ไหมคะ เราได้มีโอกาสได้เจอหน้ากันผ่านซูมนั่นเองนะคะ เราก็ได้ต่อท่ารำไปแล้วนะคะ แต่วันนี้คุณครูจะทบทวนให้อีกหนึ่งครั้งสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าในคลาสเรียนนั้นนะคะอ่ะมาตั้งแต่ประโยคแรก ขออวยชัยนะคะ เวลาเราขออวยชัยให้เราตั้งมือแบบนี้ขึ้นทั้งสองข้าง ผู้หญิงเนี่ยให้นำมือนะคะ ข้างบนและข้างล่างเนี่ยมาไว้ข้างหน้านิดนึง ส่วนของผู้ชายนะคะ ให้กางแขนออกเล็กน้อยนะคะ ขออวยชัยพร้อมกับเท้านะคะ มาข้างหน้าตั้งมาข้างหน้าเปิดปลายเท้าขึ้น ขออวยชัย พุทธิไกรช่วยค้ำให้เอามือขวานักเรียนนะคะ มาทัดเอวแล้วตั้งมือซ้ายขึ้น พุทธิไกรช่วยค้ำทรงคุณเลิศล้ำสลับข้างค่ะ ทรงคุณเลิศล้ำไปทุกทั่วตัวตนก็คือให้ นิ้วชี้ลง3ครั้ง เอาใหม่ตั้งแต่แรกนะคะ ขออวยชัย 1 2 3 ขอ อวยชัย พุทธิไกรช่วยค้ำสลับค่ะ ทรงคุณเลิศล้ำไปทุกทั่วตัวตน เห็นไหมคะทันเนาะ ต่อไปจงได้รับเหมือนเดิมเลย จงได้รับให้ตั้งมือขึ้น จงได้รับสัพพมิ่งมงคลให้สลับข้างเหมือนเดิมสัพพมิ่งมงคล เห็นไหมคะ เอาใหม่นะคะ อีกหนึ่งรอบ จงได้รับสัพพมิ่ง มงคล สุดท้ายนาท่านนาให้พนมมือขึ้น นา ท่านนา ขอเทวาก็คือขอเทวดาช่วยรักษาเถิดเห็นไหมคะ เอาตั้งแต่แรกเลยนะ 1 2 3 ขอ อวยชัยพุทธิไกรช่วยค้ำทรงคุณเลิศล้ำไปทุกทั่วตัวตน จง ได้รับสัพพมิ่งมงคล นา ท่านนาขอเทวาช่วยรักษาเธอ ต่อไปในบรรทัดที่3นะคะ ขอให้อยู่สุขา ขอให้อยู่สุขาให้นักเรียนจีบมือเข้ามาตรงหน้าอกของตัวเองทั้งสองข้าง เห็นไหมคะอยู่ประมาณหน้าอกนะไม่ได้อยู่ประมาณสะดือหรือสูงขึ้นมาประมาณศีรษะไม่เอานะคะอยู่ข้างหน้า ตรงนี้ขอให้อยู่สุขา เห็นไหมคะต่อไปโดยธรรมานุภาพเจ้าให้พนมมือ แต่ เด้งมือเล็กน้อยนะแล้วไปไว้ข้างๆหูโดยเอียงหัวเล็กน้อย หัวเนี่ยไม่ได้เอียงแบบนี้นะคะแต่ให้หันหน้าออกเล็กน้อย โดยธรรมานุภาพเจ้าคือเป็นการโชว์มือของเรานิดนึงเห็นไหมคะโดยธรรมานุภาพเจ้า อ่ะขอให้อยู่สุขาใหม่1 2 3ขอให้อยู่สุขา โดยธรรมานุภาพเจ้า เทพดาช่วยเราเทวดาช่วยเราช่วยตัวเราตัวเราให้ทำไงให้ทำแบบนี้ ใช่ไหมเทพดาช่วยเราหรือจีบก็ได้ เทพดาช่วยเราแบบนี้นะคะเทพดาช่วยเรา ถือเป็นมิ่งมงคล มงคลตั้งมือขึ้น วันนี้เอาแค่นี้เอาตั้งแต่ ขอให้อยู่สุขานะคะ1 2 3ขอให้อยู่สุขา โดยธรรมานุภาพเจ้า เทพดา ช่วยเราถือเป็นมิ่งมงคล โอเคเอาตั้งแต่แรกพร้อมกันนะคะ ตั้งแต่ขออวยชัยเลย1 2 3ขอ อวยชัย พุทธิไกรช่วยค้ำ ทรงคุณเลิศล้ำไปทุกทั่วตัวตน จงได้รับสัพพมิ่งมงคล นา ท่านนาขอเทวาช่วยรักษาเถิดขอให้อยู่สุขาโดยธรรมานุภาพเจ้าเทพดาช่วยเราถือเป็นมิ่งมงคล เดี๋ยวเราปฏิบัติอีกหนึ่งครั้งนะคะโดยใส่ทำนองของเพลงไปด้วยพร้อมกันนะคะเด็ก
ขอ อวยชัยพุทธิไกรช่วยคำทรงคุณเลิศล้ำไปทุกทั่วตัวตน จงได้รับสัพพมิ่งมงคล นา ท่านนา ขอเทวาช่วยรักษาเธอ ขอให้อยู่สุขาโดยธรรมานุภาพเจ้าเทพดา ช่วยเฮาเป็นมิ่งมงคล
โอเคสำหรับการบ้านครูน้ำวันนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปวิดีโอของนักเรียนเองนะคะ ในขณะที่นักเรียนปฏิบัติท่ารำทั้ง 4 บรรทัดทั้ง 3 บรรทัดนี้นะคะ ส่งมาในแชทส่วนตัวคุณครูน้ำนะคะ ทาง ซูมนะคะ หรือถ้าใครนะคะไม่สามารถส่งได้ คุณครูขาหนูส่งคลิปวิดีโอไม่ได้ ให้ทักแชทมาหาครูน้ำนะคะ บอกว่าส่งไม่ได้ หรืออีกหนึ่งกรณีก็คือว่าสามารถทำได้ก็คือถ่ายภาพนะคะ ถ่ายเป็นรูปภาพทีละช็อตทีละ ท่าของนักเรียนอย่าง บรรทัดแรกใช่ไหมคะ ขออวยชัยผู้ติดไกลช่วยค้ำขออวยชัยทำท่าแบบไหนหนูก็ ถ่าย ภาพนั้นออกมานะคะ แล้วก็ส่งมาหาครูน้ำที ละท่วงท่านะคะ แล้วส่งมานะคะสำหรับพรุ่งนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะต่อเพิ่มนะคะ เราจะต่อเพิ่มกัน เราจะไม่สอบ เพราะว่าครูน้ำให้ส่งงานผ่านคลิปวิดีโออยู่แล้วใช่ไหมคะ สำหรับพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ต่อเพิ่มนะคะ แล้วก็เตรียมตัวปฏิบัติท่ารำกันนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เด็กๆสำหรับพรุ่งนี้ และวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ